กระบวนการทำโครงงานคุณธรรม ทีมทำความดีเพื่อความดี ทางโรงเรียนบ้านหนองกระดิ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุโขทัยเขตหนึ่ง ได้จัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม ให้ความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม และการทำโครงงานคุณธรรม ผ่านกระบวนการกลุ่ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้ร่วมคิดแก้ไขปัญหาด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ร่วมกันทำความดีอย่างมีปัญญา การคัดเลือกปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัญหาที่ต้องการแก้ไขในโรงเรียน แกนนำเห็นเพื่อนๆน้องๆทิ้งขยะอย่างไม่เห็นคุณค่า จึงเกิดความเสียดาย คิดแก้ปัญหาโดยปลุกจิตสำนึกดี ให้ความรู้ และนำขยะกลับมาใช้ใหม่ สร้างมูลค่าให้กับขยะ ประดิษฐ์เป็นออมสิน ส่งเสริมการออมทั้งโรงเรียน